สวัสดีเช้าวันศุกร์ครับ เอ้ย วันพุธ สวัสดีเช้าวันพุธครับ วันนี้เรามีทริปไปสวนจตุจักร ก็ตอนนี้เดี๋ยวต้องไปอาบน้ำไปกันเลย โอเค ตอนนี้พวกเราก็แต่งอู้เอาไม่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 โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงที่มิกจตุจักร วันนี้เราจะมาหาอะไรครับ
เรามาหาหินสวยๆหิน
จริงๆเรามีหินหินร้านประจำอยู่หนึ่งหิน ร้านหนึ่งหิน แต่ว่าคือมันไม่ถูกใจเลยต้องไปร้านอื่น โอเค ตอนนี้เราก็มาในอีกที่หนึ่งอยู่เป็นร้านหิน อยู่ชั้นหนึ่งของจตุจักรนะทุกคน ก็เดี๋ยวว่าจะรอ รอคุณนุนซื้อ ส่วนนี้ก็เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆตอนนี้คือไปดูร้านเมื่อกี้มาแล้ว แล้วทีนี้เราจะไปดูกันหลายๆหลายๆร้าน เพื่อที่ว่าเราจะมาเลือกกันว่าร้านไหนดีสุด เดี๋ยววันนี้ก็จะเป็น vlog ของการพาไปดูหิน โอเค
มึงลาบูบู
ฮะลาบูบู
ใช่เอา
お前はもう死んでいる。何？
ลาบูบู
จีบได้ด้วยนะ
ฮะขณะนี้เรามากันที่อีกร้านหนึ่ง น่าจะเป็นแบบของที่เกี่ยวงานถักหรือพวกเครื่องหอมเนี่ยแหละ แต่ว่ามันสวยมาก สวยมากทุกคน มันมีของเยอะ มีแบบนี่โคมไฟ มีกระเป๋า สวยมาก อุ้ยมีช้างด้วย ช้างแดง ช้างแดง
ตังแดงตัวเบลเริ่มเลย
ก็ตอนนี้เราพามาดูภายในร้าน ก็มันจะมีของแบบ อ่า พวกงานถัก พวกงานไทยอย่างเงี้ย สวยมาก สวยมาก เป็นอีกร้านหนึ่งที่แบบ โอเคนะ สวย สวยมาก ว้าว ทุกคนเรามีสิ่งหนึ่งที่นำเสนอ อยากนำเสนอ สบู่มะม่วง หอมมาก คือแบบ อ่า มันมีโปรด้วยนะ อ่า ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยว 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 เดี๋ยวถ่ายรูปให้ดู มันเป็นว่าอันละสี่สิบ สามอันร้อย หอมมาก โห ทาแล้วจะเป็นกลิ่นมะม่วงทั้งตัวไหมเนี่ย หอมมาก คนคือตอนแรกเราคิดว่ามันมีแบบพวกหิน พวก เอ้ย ไม่ใช่ พวกหิน เอ้ย พวกเครื่องหอม ไม่ใช่ มีทุกอย่างเลย มีแบบพวกของอาหารกินอ่ะ อุ๊ย ไอเนี่ยอย่างเงี้ย เป็น พริกทอดของพิมรี่พายยังมีอ่ะ ไม่กอดแล้วอยากจะบอกว่าร้านนี้คือครบเครื่องมากของกินของนู่นของนี่ของใช้คือ ยอด สุดยอด สุดท้ายก็มากินไอติมกับ มิจิ อร่อย
ที่จริงใจ อร่อยมาก
A few moments later.
ก็ จัดมาแล้ว ของฟรีคนละ วันนี้ซื้ออะไรคะ
อ๋อไม่ใช่อยู่นู่น
ของฟรี <laughs> ของฟรีหมดกันเลยค่ะ เรายังอยู่ที่ร้านเดิมขณะนี้เป็นเวลา เวลา อุ้ย <laughs> ใกล้สี่โมงเรายัง ยังไม่ไปตลาด เรายังอยู่ที่ร้านเดิม
เพราะว่า
เพราะว่า
ติดหิน
หินหินหิน ไม่มีอะไรแบบ แย่ไปกว่าแบบว่า คือถ่ายคลิปมาตั้งนานแล้วเพิ่งรู้ว่า
มีเสียง
เออ มีเสียงลืมเอาออก วันนี้เรามาดูตลาด เย่ ประมาณวันศุกร์เสาร์อาทิตย์อะทุกคนมันจะมีตลาดแบบเยอะแยะมากเลย มีเสื้อผ้ามีของเยอะ นี่ก็ไปสอย อุ้ย สอยชินจังกับ เยอะละ แต่ตอนนี้คือรู้สึกแบบ ถ่ายมาตั้งนาน คือติดเสียงลืมเอาออก คือใครแบบถ่าย TikTok อะเออไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเออน้อยจัดเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไร ก็คือวันเนี้ยจะสรุปก็คือ เราไปซื้อน้ำหอมที่ร้านใกล้ๆมิกจตุจักรคือมีน้ำหอมเยอะนะ แล้วก็มีอุปกรณ์เยอะด้วย แล้วก็จะมีแบบพวกอ่า อ๋อเราไปร้านสมุนไพรด้วย อะไร
มันกลับอะแต่มันอ่านว่าอะไรพี่
เอออ่ะอ่ะอ่ะ อะไรอ่ะ อุ๊ย
อันนั้นคืออะไรขัดพีเหรอ
เอ่ม เออ แต่จะบอกว่าร้านหลายร้านก็คือปิดตัวไปเยอะมาก ถ้าไม่ปิดตัวก็คงอาจจะยังไม่เปิดวันศุกร์ แต่ว่าวันนี้เราก็ได้มาแล้วแหละ เพราะคราวก่อนเรามาใช่ไหมทุกคนเรามาวันที่แบบเขาขายต้นไม้ โคตรฟิว <laughs> ก็เลยมาวันนี้อีกรอบเป็นวันศุกร์
เรามีแบบว่าหมาประจำกรุ๊ปแบบ ไม่ว่ากูพาหลงตรงไหนกูก็ ไม่ว่ากูพาหลงตรงไหนก็สามารถที่จะพาออกมาได้
ตอนนี้ก็คือฮะ
ที่มาก
น่ารัก น่ารัก
สองร้อยเก้าสิบค่ะแมว
คือว่าตอนนี้เรามากันตรงที่ โอเค น่าจะเป็นจุดที่เรามาที่อยากมาก็คือโซนเสื้อผ้า เสื้อผ้าเยอะวันนี้ คืออ่าเราจะบอกวิธีการนะคือเราไม่แน่ใจว่า เอ็ม อาร์ ที ที่ไหน แต่ว่าเลยหมอชิดมา หรือเลยสวนจตุจักรมาปุ๊บก็ลงมาเดินมาปุ๊บก็คือเจอเลย
ไม่ก็ลงไอ้นี่ก็ได้ เอ็ม อาร์ ที กำแพงเพชรนี่ก็
อ่าอ่านั่นแหละกำแพงเพชรคือเสื้อผ้าจะมีทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์จำวันให้ดีนะ อย่ามาอย่ามาผิดวันเรานะ วันจันทร์หยุดนะทุกคน
นี่เราเดินวนมาถึงร้านนั้นแล้วเหรอ
มันคือร้านสาขาเดียวกัน
อ๋อ สาขาเดียวกัน แต่แค่ว่าอยู่คนละส่วน น้ำหอมหอมมากไปทุกร้าน คือจตุจักรมีร้านน้ำหอมเยอะนะทุกคน แล้วแบบมันมีเกือบทุกที่อ่ะ ที่เคยไปดู ไอ้กูไปขอส่วนลด เป็นไง ไม่ถูกใจ
เร็วๆค่ะน้อง เวลาของพี่มีค่า เร็วค่ะน้อง เวลาพี่มีค่า ชักช้าค่ะในความเป็น professional
เมา
เฮ้ยเปกาซัส
ไม้ตะปูนี่ไม้เออ
ไม้ตะปู
นี่มันไม่มีเขา ก็สรุปว่าวันนี้เรามาเดินจตุจักรวันศุกร์ใช่ไหมทุกคนคืออยากจะแนะนำว่าใครอยากซื้อของเยอะๆ ยังไงเราก็แนะนำให้มาช่วงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ วันจันทร์ไม่ต้องมานะ วันหยุด ส่วนวันอังอ่าอังคารพุธพฤหัสศุกร์อ่ะ อันนั้นเป็นต้นไม้ อยากจะบอกว่าของเยอะแล้วก็เดินช่วงตอนเย็นๆอ่ะ เป็นบรรยากาศที่เย็นมาก ก็อยากให้คนมาเดินเยอะๆนะ มันสวยมาก
ไหน
เราก็ซื้อไปแล้วเรียบร้อยครับ